เลยจนเลย
ไม่ได้เลยมึงเห็นไหมเนี่ย
ท็อปดิ้นไปดิ้นออกไปดิ้นออกไปดิ้นออกไป
บล็อกไว้
บล็อกไว้บล็อกไว้ตี๋หิ้วบล็อกไว้
ไปดิ้นออกไปดิ้นออกไปดิ้นออกไป
เหมือนกันนะมันตก
ชนฮะ
กูลงไปกูลงกลับไปอยากได้เปลี่ยนจากเหตุรถป่ะ
อยู่กลาง
รู้ว่าเหตุรู้เหตุ
ท็อปมึงมึงมันยื้อได้นานท็อปรถมันถึงมากเดี๋ยวยื้อ
เยอะเยอะแค่สี่นาทีเหลือสี่นาทีละเหลือสี่นาที
ใครที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นสกัดรถให้ท็อปมัน
บล็อกรถตำรวจไว้เนี่ย
ตำรวจตำรวจได้ปะรอดักช่วยเพื่อนหน่อย
สามติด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 แล้วช่วยเพื่อนก่อน
ขึ้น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 
รถติดรถติด
ตำรวจมาชนตำรวจ แรงแรงชนแรงแรง ตำรวจดิชนตำรวจออก เลยชนเลย
ไม่ได้เลยมึงเห็นไหมเนี่ย
ท็อปดิ้นไปดิ้นออกไปดิ้นออกไปดิ้นออกไป
บล็อกไว้
บล็อกไว้บล็อกไว้ตี๋หิ้วบล็อกไว้
ไปดิ้นออกไปดิ้นออกไปดิ้นออกไป
เหมือนกันนะมันตกอ่ะ มันตกอ่ะ
ตำรวจ ไอ้ตกปะ
ได้ปะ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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทเทเท
เธอลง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 
ไปศพเดียวที่บ้านเดียวศพที่บ้าน
จะตายรถทับจะตาย ล้มล้มผมล้มผมล้ม
ขึ้นรถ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 ขึ้นแปดขาวอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหเหยียบป่ะพี่
เดี๋ยวส่งไว้เดี๋ยวส่งไว้
รถอีกขึ้นรถขึ้นรถได้ได้
ไปไปขึ้นรถหาหารถเพื่อนหารถเพื่อนไป
คันขึ้นคันเลย
ไอ้มึงไปเอาดิมึง
เขาเหยียบไว้ดิพี่เขาทำไมมันลุกไม่ได้เขาทำมา
รถขึ้นรถ ตำรวจดิบล็อกตำรวจ
กูโดนล็อกมือนะกูโดนล็อกมือกูโดนล็อกมือนะ
ล็อกมือล็อกมือ
กูโดนล็อกมือกูโดนล็อกมือ กูก็โดน ยิงโดนมือ กูโดนล็อกมือจะไปปิดปืนเขาปิด
ตำรวจตำรวจแทงเนี่ยตำรวจล็อกมือเนี่ยเฮ้ย
มึงอะควายไอ้โง่มึงอะ
อะไรพูดอะไร
นะอะไรนะ
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะพูดอะไร
พูดอะไรเอ่ยพูดอะไรเอ่ย
มีอันเดียวนะ
ตำรวจตำรวจ
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มีอันเดียวมีอันเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกไปก่อน
เอาเฮียนี้เมื่อกี้ใครวะใครวะ
ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไปไปหนีไปหนีไปให้ไก่มึงหนีให้ไก่มึงหนี
ขึ้นไปไหนหรอขึ้นไปไหนหรอ
แป๊บนึงหนึ่งรถนะครับ ขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยจะขึ้นไปไหนหรอโอ้ยตกรถแล้วอ่ะขึ้นไปไหนหรอ
ทำดิ
ฟูจิ
งอกหลบ
หลบแล้วครับหลบ อย่างอะไรวะ
ไอ้เฮียไม่มีล็อกพิก
โอ้ยิงวิก
เฮียยงไอ้นี่
ตลอยิงไหนตลอ
ไม่มีล็อกพิกอะไรไม่ได้โดนล็อกมืออยู่
กูกลางแล้วกูกลางแล้วกาฟิวกูกลางแล้ว เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีปลดล็อก กูไม่มีอาวุธอะไรเลยตอนนี้
มันเอ่ยยังวะ
อย่าห่วงเล่นเฮ้ยอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่น
โดนล็อกมืออยู่นะกูโดนล็อกมืออยู่นะกูทำอะไรไม่ได้
ตกตกตก
โอ้โหเฮียเหมือนแบบโดนทืบอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาปืนนี้เอามีดเอามีดไล่ปืนนี้เอามีดไล่ปืนนี้มันยิงกดกูอยู่
เอามีไล่ปืนนี้ทองสุกทองสุกเอามีไล่ปืนนี้
เดี๋ยวเล่นไปก่อนเฮียยง
ไม่ผมไม่ได้เล่นมันยิงอย่างเดียวเลยแหละ
ขอขอปลดให้หน่อยปลดให้หน่อย
หอกไปแล้วครับหอกไปแล้วครับ
หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยกดนี้กูก่อนกด
กดเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย หมดหมดหมดเราพี่หมดเลยพี่หมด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 โอ้โหเฮียกองลงไปแล้ว
หมดหมดกูก็โดนล็อกมือ
ปลดให้หน่อย
โอ้เฮียล็อกปิกก็ไม่มีใครพก
ไอ้เหี้ยมัน
เชื่อเลยปะ
ไอ้เหี้ยไม่ลุกเลย
มันใช้หมดแล้ว
มันใช้หมดแล้วอ่ะตโต
ไม่เราเราไม่พกมาเยอะๆไปเลยแล้ว
มีใครไปเอาล็อกพิกมาช่วยเพื่อนได้ไหม
เอามาป่ะเชลซีเอามาป่ะ
หมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอารอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้พกอาวุธ
เอาตีฮิตตัวนี้ตัวนี้ตีฮิตตัวนี้
เนี่ยกูโดนล็อกมือ
มันโดนล็อกมืออยู่ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
นั่งก่อนเฮียแต่ว่านั่งเดี๋ยวโดนแทง
เดินแทงให้หน่อย
มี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 ล็อกพิกป่ะ
ไม่มี
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมาเดี๋ยว
คุยคนเดียวเหรอคุยคนเดียวเหรอ
เฮียยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้สโตนคุยคนเดียว
ว่าทีนี้เก่งบ้า
เอ้
โอ้โห วาย เออไปแล้วหนึ่ง
มึงจะเดินออกไปให้เขาแทงทำไม
ไม่ไม่ไม่แบบอยากไปบัฟอยากไป
โอ้โหคนหัวเปอร์โคตรเยอะเลยอะ
ผมว่าเฮียยงมีอีกวิธีหนึ่งเว้ย
ทำไม
เราเดินหนีออกจากตรงนี้ก่อนไม่งั้นถ้าเกิดสมมติว่า
ไปดิไม่ได้เป็นตัวหลุดอะดิแต่เพื่อนมันจะออกไปดิ
ก็ถ้าเกิดสมมติตรงนี้อะเพื่อนเราเหลือน้อยใช่ไหมแล้วเขามีเยอะใช่ปะเขาเล่นกับตำรวจอยู่แล้วอะ เก็ตปะ แล้วเกิดสมมติมันเอาพวกเราไปมันก็คือหลุดไปเลยไง
เออไอ้ที่ตะบีซีกูอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย โดนล็อกมือ
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลยเรา
ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเนี่ย